ต่อมเผือกลั่นพระเอกดังเจอสาวมือดีปล่อยคลิป วงการบันเทิงไม่เคยได้พัก เพราะล่าสุดเจ๊มอย108ออกมาพร้อมการบ้านใหม่ให้ลูกเพจได้ลองใช้สมองกันอีกเช่นเคย ว่าด้วยเรื่องของพระเอกชื่อดังคนหนึ่ง โดยเจ๊มอยเล่าว่า เรื่องการช่วยตัวเองมันเป็นความชอบส่วนบุคคล พระเอกก็คนค่ะ ทำไมทำไม่ได้มีอีหนึ่งที่ชอบเอามาปล่อยแล้วอีหนึ่งที่อัดคลิปนี้ถือว่าละเมิดความเป็นส่วนตัว หยุดแชร์คลิปเหอะให้เกียรติพระเอกบ้าง มันเรื่องปกติที่ไม่ควรได้รับเห็นกันเมาส์สนุกปากใดๆ ด้วยรัก งานนี้ชาวเน็ตไม่รอช้าค่ะ คอมเมนต์กันรัวๆ มีทั้งคนที่เห็นใจพระเอก และต่อว่าฝ่ายหญิงที่นำคลิปมาปล่อยทำลายชื่อเสียง ขณะเดียวกันก็มีคำใบ้อักษรย่อให้เดากันเพียบ